สวัสดีครับแฟนคลับโชคลาภนะครับสิบสองราศีหวยเด็ดนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับมาส่องเลขเด็ดต่อจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับ นี่เป็นเลขเท้าพันศักดิ์นะครับ เลขวิ่งเข้าดีเหมือนกันนะครับบางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้านะครับ เท้าพันศักดิ์ให้วิ่งบน เจ็ดนะครับวิ่งล่างห้านะครับก็บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางทีก็เข้าสามตัวโต๊ดก็มีนะครับเข้าสองตัวเข้าสามตัวโต๊ดก็เคยมีนะครับ นี่ไปดู ดูหวย หนูผีพเนจรนะครับ ให้บนเจ็ดให้ล่างศูนย์นะครับตามนี้นะครับ บางทีก็ เลขวิ่งโอเคเข้านะครับแต่สองตัวเนี่ย นานๆเข้าทีนะครับ อยากถูกหวยดูใบนี้นะครับ บางทีก็เข้าตัวเลขวิ่งนะครับเลขเด่นนะ บางทีก็เข้าสองตัวตรงเลยมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เด่นสองกับสามนะ แล้วก็ไปดู เรียงเบอร์นะครับเรียงเบอร์ก็เข้าดีนะครับหลักสิบค่อนข้างจะแม่นนะครับก็ให้สาม สี่ หก เก้านะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง บางทีก็เข้าสามตัวตรงนะครับ ก็แล้วแต่งวดบางงวดก็ไม่เข้าเลขวิ่งก็ไม่เข้านะครับ มาดูม้าสีหมอกจริงม้าสีหมอกเก่งนะครับเป็นอาจารย์ที่ให้หวยแม่นนะครับ แต่ก็ให้บนหกกับเก้านะครับ ตันวงเลขหกนะครับ ข้างล่างสี่กับหกเด่นสี่นะครับ ดูซิว่า ผมก็ชอบนะครับเลขหกงวดนี้จริงๆชอบแต่งวดที่แล้วมาแล้วนะครับแต่ว่าหกไม่มานะครับอาจจะมางวดนี้ก็ได้นะครับเลขสี่ก็เหมือนกันงวดที่แล้วผมก็เด่นสี่นะครับ เด่นหกบนสี่ล่างเหมือนกันแต่ว่าไม่มานะครับ แต่อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะครับเพราะเลขสี่ยังเป็นเกษตรและมหาอุดในทางโหราศาสตร์อยู่นะครับ ส่วนเลขหกก็ยังเป็นเกษตรนะครับยังมีกำลังที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีหลายอาจารย์ให้วิ่งหกบนให้วิ่งสี่ล่างนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ม้าวิ่งบนนะครับม้าวิ่งงวดที่แล้วเขาก็ให้ห้านะครับก็มาสามห้านะ วันนี้ให้ให้สามนะครับ เลขสามก็ยังเด่นอยู่นะครับมีหลายอาจารย์ที่ให้สามนะ ข้างล่างแปดนะครับก็มีอาจารย์บางท่านให้วิ่งแปดล่างเหมือนกันนะครับบางคนก็ให้สี่ บางคนก็ให้หกล่างนะครับก็ลองดูแล้วกันแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหกนะครับ อันนี้คือ เอ่อเลขแม่นบนแม่นล่างนะครับหกทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้ก็คง บางทีก็เข้าบนบางทีก็เข้าล่างนะครับ ประชานิยมนะครับหลักสิบ สอง สี่ แปด เก้านะครับหลักสิบค่อนข้างจะแม่นนะครับประชานิยม ก็ลองดูแล้วกันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน อันนี้ เลขบอกลาภนะครับ เด่นวันที่หกเอ่อวันที่หนึ่งตุลาหกแปดเก้านะครับ หลักสิบคือหก แปดกับเก้านะครับ บางทีก็มาโต๊ดเหมือนกันนะครับบางทีก็มาตัวตรงนะครับเจ้านี้ก็ สถิติใช้ได้นะครับเข้าดีเหมือนกัน เลขปลดหนี้นะครับเลขปลดหนี้ก็น่าสนใจนะครับงวดนี้ให้ สองแปดห้า แปดเก้าสาม สองตัวล่าง เก้าสาม เก้าสี่ หกเจ็ด เออ หกเจ็ด นี่เป็น เลขที่คนค่อนข้างที่จะให้กันเยอะเหมือนกันนะครับหกเจ็ด ข้างล่างหกเจ็ดมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเป็นเลขที่เด่นมากงวดนี้หลายอาจารย์ให้เด่นเลยนะครับ อันนี้เลขสี่หางล่างอาจารย์แนนแอดแนนนะครับอาจารย์แนนงวดที่แล้วให้เข้านะครับเก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ตรงๆเจ็ดเก้าตั้งแต่เจ็ดเก้า สามสอง สองสามนะครับ จนถึงเก้าศูนย์ล่าสุดนะครับเอาเขงวดที่จะถึงนะครับ สามกับสี่เป็นหลักสิบนะครับสามกับห้าเป็นหลักหน่วยนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อาจารย์แนนก็แม่นทีเดียวนะครับถนัดเลขล่างเลขล่างเข้าบ่อยนะครับ หางเดียวนะครับ จะบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลับโอ้โหมั่นใจมากทีเดียวนะครับหนึ่งแปดสี่แปดห้าสองนะครับ นะก็ ใช้พิจารณาญาณในการเชื่อนะครับเพราะว่าอาจารย์ที่เคยเข้าบางทีก็ไม่เข้า อาจารย์ที่ไม่เข้าบางทีก็มาเข้านะครับ เลขมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับตัวกลมๆ อาจารย์ต่อกฤษณะก็เหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาเข้ามาตลอดนะครับเลขชนนะครับเข้านะเจ็ดห้าศูนย์ชนศูนย์นะครับเข้าเจ็ดห้าศูนย์ เข้ามา หลายงวดแล้วนะครับ เข้ามาเก้างวดแล้วนะงวดนี้ชนเลขเก้านะครับ เก้าบนจะมาอีกหรือเปล่านะครับก็มีหลายอาจารย์นะครับให้วิ่งเก้าบนนะครับ ดูเลขเลขเด่นนะครับเจาะใจลุงหวังนะครับเจาะใจลุงหวังบางทีก็เข้าสามตัวตรงเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เข้าสามตัวตรงบางทีก็เข้า เลขเด่นนะครับสามกับหกนะครับท่านเลือกสามแต่บางทีมันก็ไปออกตัว ที่ท่านไม่เลือกก็ได้นะครับบางทีไปออกหกนะครับ จริงๆงวดนี้ผมชอบหก หกมากกว่าสามนะครับหรืออาจจะมาด้วยกันก็ได้นะครับ หก สาม สาม หกเนี่ยมีโอกาสมาด้วยกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมีหลายท่านนะครับให้สามเด่นงวดนี้นะครับ เสือตกถังก็ให้สามกันนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับให้หนึ่งกับหกซึ่งเป็นเลขเด่นที่ผมก็เชื่อมั่นแต่ก็ไม่มานะครับ งวดนี้สามก็ยังน่าลุ้นอยู่นะครับเลขสามมีหลายอาจารย์ให้เด่นทีเดียวนะครับ แล้วก็ นี่คือ ให้เด่นบนหก ล่างห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจารย์ท่านนี้บางทีก็เข้าบนบางทีก็เข้าล่างนะครับ บางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ หรือบางงวดก็ ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับต้องพิจารณาอยู่ดูนะครับแต่จริงๆงวดนี้ เป็นเลขที่สวยทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งหกทั้งห้านะครับ มาดูหวยลุงเสริมนะครับ เลขลุงเสริมหนึ่งกับสองนะครับสถิติที่ผ่านมาก็เข้ามาตลอดนะครับเป็น เข้ามาแปดงวดแล้วนะครับไม่เคยพลาดนะครับหนึ่ง สองตัวมาตัวนะครับเลขเด่น หนึ่งกับสองต้องมาหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือ หลักสิบล่างนะครับยาโมออกศึกนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับแต่สถิติที่ผ่านมาค่อนข้างจะดีนะครับปีหนึ่งเนี่ยโอกาส ผิดพลาดเนี่ยน่าจะไม่เกิน หกเจ็ด งวดนะครับส่วนใหญ่จะเข้าตลอดนะ หลักสิบ สอง หก สาม เก้านะครับ ใครได้เด่นหลักหน่วยมาก็เอามาเสียบได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นเลขเด่นในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับหนึ่งหก หนึ่งหกมีหลายอาจารย์ให้หนึ่งหกศูนย์หกเนี่ยนะครับ ห้าหกด้วยนะครับ อาจจะลงล่างก็ได้นะครับเลขพวกนี้นะ รัฐบาลไทยนะครับ อาจถ้าไม่มาสามตัวก็อาจจะมาสองตัวนะครับ สองตัวล่างเนี่ย ให้ตรงกันเยอะนะครับหนึ่งหกห้าหกอะไรพวกนี้นะครับศูนย์หกสามหกนะครับ โอเคนะครับผมก็จะพยายามเอาส่องตัวเลขนะครับของอาจารย์ท่านอื่นมาดูก่อนนะครับแต่ตัวเลขในใจผมก็มีอยู่แล้วนะครับยังไม่ทันสรุปนะครับ เอาไว้ ใกล้ๆหวยออกค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เอาตัวเลขท่านอื่นไปพิจารณาดูก่อนนะครับ มี ตรงไหนอีกนะครับเดี๋ยวมาเจาะเลขเด่นอีกที ยังมีอีกนะครับแต่ก็อย่าไป ใส่ใจมากเกินไปนะครับบางครั้งก็ทำให้เราสับสนแล้วอย่าไปซื้อเยอะเกินไปเอาเฉพาะตัวที่เรารักเราชอบเรามั่นใจนะครับ อันนี้ก็ขอให้เม็ดเดียว สิบหกกันยาเขาให้เก้าสิบอ๋อนี่งวดที่แล้ว อันนี้หนึ่งตุลา พิมพิสานี่ก็เลขวิ่งเขาก็เก่งนะครับเข้ามา ห้าหก งวดแล้วนะครับ งวดนี้ให้เลขสองนะครับ งวดก่อนวิ่งห้าออกเก้าสามห้านะครับ สี่ ห้า หกหลักสิบนะครับหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอันนี้ก็คือ เจ๊แดงพารวยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ พี่สาวใจดีกทม เลขตัวนี้ผมก็ชอบนะครับเลขหก เนี่ย หก หนึ่ง หก แปด แปด หนึ่งนะเป็นตัวเต็งเลยนะครับผม สามตัวนี้น่าสนใจนะครับ ข้างบน ข้างล่างหนึ่งรองสองนะ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ให้ไม่เยอะนะครับแต่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ ตัวนี้ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะต้องตั้งสติดูให้ดีดดูมากก็ปวดหัว หวยเด็ด นะ เกษตรหกเล็งศูนย์นะครับนี่เลขทางโหราศาสตร์นะครับ ถึงหนึ่ง ถึงสามหนึ่งสี่นะครับสามเลขสามก็ยังเป็นมหาจักรนะครับเลขสี่ก็เป็นเกษตรและมหาอุดนะครับ ศูนย์ หก สี่นะสาม หก สี่ก็ยังน่าลุ้นอยู่นะครับ อ๋อ ท่านให้ตัวเดียวนี่เด็ดขาดมากนะครับ แต่จริงๆแล้วไล่หกสี่ไปเลยก็ได้ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก สี่ สอง หก สี่นะครับ สาม หก สี่นะ สิทธิ์ลุ้นนะครับเลขหกสี่ตัวเนี้ยนะครับ งวดที่แล้วผมให้หกหนึ่งเป็นตัวเด่นแต่ก็ไม่มานะครับ อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะครับ เด่นบนสี่กับเก้านะครับ งวดที่แล้วก็ให้เจ็ดกับห้ามาห้านะครับ งวดนี้ให้สี่กับเก้า นะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับสี่กับเก้า รัฐบาล เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้า กับห้าหนึ่งนะครับ เด่นเก้าหนึ่ง งวดนี้ก็ให้ สอง หลักสิบนะ งวดก่อน สาม สอง สี่งวดนี้ก็ให้ เก้าสามแปดแล้วก็สองหลักสิบนะครับ สองตัวล่างเด่นนะครับ แปดหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสอง เลขนี้งวดที่แล้วท่านก็ให้ถูกนะครับสิบหน่วยนะครับห้ากับหนึ่งนะครับข้างบน เจ้านี้ก็ให้มา สี่ห้างวดนะครับเข้ามา สี่ห้างวดแล้วนะครับ คนไทยบ้านนะครับ งวดนี้ให้มาแต่ว่า เลขไม่ค่อยตรงกับที่ผม คาดการไว้นะครับ แต่ของเขาอาจจะถูกก็ได้นะครับ เขาให้แม่นมา อันนี้เขาว่าให้ตรงกันหลายเจ้านะครับ สามห้า สามเจ็ด หกเจ็ด นะครับ เลขเจ็ดเด่นนะครับ เจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดหก หกเจ็ดนะครับ มาบนหรือล่างมีสิทธิ์มาได้ทั้งนั้นครับ ชอบตัวไหนก็ ดูประกอบได้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูอีกทีนะครับสำหรับเลขของผมก็ดูประกอบกับเลขอาจารย์ท่านอื่นนะครับ เลขหกสาม หกเจ็ด คนให้กันเยอะนะครับ หกหนึ่ง สี่เจ็ด สามห้านะครับ นี่ครับคนนี้ก็ให้ เข้ามาน่าจะ สามสี่ งวดเหมือนกันนะครับครูเมียงครูเมือง อาจารย์ครูเมืองนะครับ งวดนี้เน้นหกนะครับหกหลักสิบ ตรงใจผมเลยนะครับผมชอบเลขหกงวดนี้นะครับ หก ศูนย์ หก สอง หก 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 แปด หก เก้านะครับ แต่จริงๆผมชอบหก เจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ หก เจ็ดก็ยังน่าลุ้นนะเลขเจ็ดยังเป็นเลขเกษตรทางทักษะเอ่อเป็นเกษตรทางโหราศาสตร์นะครับ เลขเก็บตกนะครับเข้ามา เกือบทุกงวดนะครับ นานๆที่จะหลุดทีนะครับเข้ามาเกือบทุกงวด เพียงแต่ว่าบางงวดเข้าหนึ่งตัวบางงวดเข้าสองตัวนะครับงวดนี้สาม สี่ เจ็ดต้องมีตัวใดตัวหนึ่งต้องมานะครับบางทีอาจจะมาถึงสองตัวนะ อันนี้ล่างนะครับให้ล่าง เจ้านี้ ให้เก้าบอกเก้าศูนย์นะครับวันนี้ให้สี่นะ แอดอะไรนะแอดเต้นะ เลขสี่ล่างก็ตรงกับหลายอาจารย์นะครับเลขสี่กับเลขแปดมีหลายท่านที่ให้เป็นเลขวิ่งล่างนะครับ ไม่แน่อาจจะมาสี่ แปด แปด สี่ก็ได้นะครับ มาตัวจ้า นะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย เลขเด่นบนนะครับ สี่กับห้านะครับมาหนึ่งตัวนะ วิ่งบนก็แม่นนะครับ หมูอรไทยนะครับแอดหมูอรไทยสามกับห้านะครับ อาจารย์ชวโรจน์นะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ บนนะครับอาจจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ ชวโรจน์งวดที่แล้วให้สามกับสี่ก็มาเก้า สาม ห้านะครับงวดนี้ให้ศูนย์กับหนึ่งนะ สถิติเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ ร้อยบนนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสถิติเข้ามา น่าจะเป็นสิบงวดแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งหลักร้อยนะครับ ก็ อันนี้ก็เอาไว้ดูนะครับ แล้วใกล้จะออกผมก็มาสรุปเลขของผมอีกทีนะครับตอนนี้สองเลขของอาจารย์ท่านอื่นไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ แชร์เลขเด็ดให้เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะได้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้ แฟนคลับทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ พิจารณาตัวเลขให้ดีนะครับ ที่ให้ดูที่ผ่านมามันต้องออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราต้องจับให้ถูกว่าจะออกตัวไหนนะครับ ค่อยมาสรุปอีกทีนะครับผมจะไป พิเคราะห์พิจารณาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็มาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเข้าแค่คู่โต๊ดนะครับก็เลขเด่นเลขเก้านะครับคู่โต๊ดเก้าสามนะ พยายามเต็มที่แล้วครับแต่ได้แค่นี้นะครับ ไงขอช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะพยายามสู้ต่อไปนะครับเพื่อให้พวกเรามีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับ เหมือนที่เคยทำมา สถิติที่เคยทำได้แต่ช่วงหลังเลขผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับแต่มาปีนี้ถือว่าดีนะครับเข้าตรงไปสามตัวตรงไปงวดหนึ่งเข้าโต๊ดไป สองน่าจะงวดสองงวดนี่แหละครับเข้าโต๊ดแล้วก็เข้าสองตัวไปขนาดประมาณสาม สี่ สี่งวดได้นะครับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ต้องใช้พิจารณญาณนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อตัวที่เคยบอกถูกงวดต่อไปจะผิดก็ได้นะครับอะไรที่บอกผิดงวดต่อไปจะถูกนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ